ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ คลิปวิดีโอช่องเราทำนายทายทักกันไปตามแนวทางสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใด ๆ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมจะทำคลิปวิดีโอและจะทำการดูดวงด้วยตัวผมเองคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใด ๆ ทั้งสิ้น เราจะไม่มีการแปะเลขบัญชีใดๆ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย การจะเอาตัวรอดอยู่ได้ขอให้มีสติอยู่เสมอ อย่าโอนไว อย่าใจอ่อน อย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random เสี่ยงทายกันนะครับนะ ในหัวข้อที่ว่า ใครคิดถึงคุณใจแทบขาดเขาอยากมาหาคุณหัวข้อน่าสนใจเช่นเคยนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันสดๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับทำใจให้สงบสบายๆเป็นสมาธิระลึกถึงพระคุณบิดามารดาพระคุณครูบาอาจารย์นะครับนะ เสี่ยงทายไปด้วยกัน การ random เสี่ยงทายนี้สามารถดูได้ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะ หมายความว่าคุณจะเปิดมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่คุณดูได้เมื่อนั้นเลยนะครับ ดูได้ตลอดเวลานะครับ โอเค ใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดแล้วเขาอยากมาหาคุณวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห มาจริงด้วย 8 ไม้เท้า Eight of Wands ใบนี้ตามตำราสากลว่าไว้เลยเป็นการพุ่งทะยานอะไรบางอย่างดีๆกำลังมา ไม่เฉพาะความสัมพันธ์นะ ใบนี้หมายรวมถึงการงานการเงินความก้าวหน้าในชีวิตได้ด้วย แต่หัวข้อนี้เราทำนายทายทักเสี่ยงทายกันเรื่องความสัมพันธ์ แปลว่ามีใครบางคนหรือมากกว่าหนึ่งคนอยากจะมาหาคุณใจแทบขาดแล้วตามนี้เขาหรือเธอจะพุ่งทะยานมาหาคุณเร็วๆนี้นะถ้าเป็นคนทางไกลก็เรียกว่าเตรียมการเดินทางแล้วอะไรแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ไม่ไกลกันมากอาจจะมีการนัดพบเร็วๆนี้เป็นไปได้ และถ้าทำนายเผื่อถึงเรื่องความก้าวหน้าด้านอื่น ก็แปลว่าช่วงนี้ นอกจากคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนให้มาหาแล้ว คุณยังมีความก้าวหน้าทางการงานการเงินมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ด้วยนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ เริ่มต้นสวยงามวันนี้ เริ่มต้นอย่างสวยงาม โอ้โหเอ็นดู คนนี้รักคุณมาก เฮ้ย ราชาถ้วย King of Cups นะ ราชาถ้วย คนนี้คือคนที่รักเขารักคุณมาก ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ว่าเขารักคุณมาก มีโอกาสเป็นคนที่นะ กรณีที่หนึ่ง คบหากันอยู่แล้วมีการห่างหายกันไปไม่ได้เจอกันนานมากเขาคิดถึงคุณใจแทบขาดอยากมาหาจะแย่แล้วหรืออีกกรณีหนึ่งเป็นคนที่แอบรักแอบชอบคุณอยู่วางแผนจะมาจีบคุณวางแผนจะมาสานสัมพันธ์แบบนี้เขาหรือเธออาจจะมาอยากจะมาเซอร์ไพรส์คุณโผล่มาที่บ้านคุณเลยถ้าเขารู้จักบ้านคุณหรือหาทางใดๆที่ติดต่อสื่อสารประสานผู้ใดก็แล้วแต่คนรู้จักพ่อสื่อแม่สื่อเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ขอความช่วยเหลือบุคคลต่างๆเพื่อที่จะได้มาเจอคุณ คนนี้รักคุณมากเป็นคนใจดีมีเมตตาสุดๆตามประสาตามสไตล์ราชาถ้วยเลยนะครับคนคนนี้ใจดีมีเมตตามีความอ่อนละมุนละไมคนบุคลิกลักษณะดังนี้นะกำลังอยากจะมาหาคุณใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนใจดีใจดีไม่ว่าจะรู้จักกันอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่เหอะเอาเป็นว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมครอบคลุมได้หมดคนดีๆคนน่ารักคิดถึงคุณใจแทบขาดและคิดจะมาหาคุณเร็วๆนี้อ้าวคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่ต้องล็อกสเปคนะให้ดูไว้เป็นข้อมูลประกอบเฉยๆนะครับสามารถดูได้ทุกราศีทุกธาตุนะครับแล้วก็ โอ้โห การันตีตอกย้ำ Devil ออกมา คนคนนี้นะ Devil เป็นไพ่เกี่ยวกับทางโลกความรู้สึกทางโลก ความกระหายใครอยากมีอยากได้ใครมีอะไรแบบนี้ถ้าหมายถึงเรื่องความสัมพันธ์ก็คืออาจจะมีเรียกว่าเป็นความตื่นเต้นเร้าใจบางอย่างทางความสัมพันธ์เรียกว่าบางคนบางคู่ถ้าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วเขาอยากจะมาเจอคุณอีกคิดถึงคุณใจแทบขาดคิดถึงโมเมนต์ดีๆที่เคยมีร่วมกันหากยังไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งใดๆใบนี้ทำนายว่าใจเขานี่โอ้โหเต้นโครมครามปะทุออกมาแทบจะเรียกว่าอกแทบจะระเบิดใจแทบขาดคุณมีความดึงดูดเขามากนะทั้งเสน่ห์ส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่คุณไม่ต้องกลัว Devil Devil นี่มันเป็นไพ่มีดีมีร้ายในตำราสากลว่าไว้มองในแง่ดีคือเป็นเรื่องของเสน่ห์กามาอารมณ์ทาความรักความใคร่อะไรแบบนี้ตราบใดก็ตามที่เราไม่ตกอยู่ในความบงการของ Devil เนี่ยเราจะมีความสุขความเสน่ห์มีเมตตามหานิยมได้แต่ถ้าโดน Devil ครอบงำก็มีโอกาสที่จะลุ่มหลงมัวเมาได้เพราะฉะนั้น balance ชีวิตดีๆแต่คุณไม่ต้องกลัวบริบทนี้ Devil บอกว่าเขาคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้วคิดถึงคุณใจแทบขาดอยากมาหาคุณสุดๆย้ำเลยนะถ้าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเขาอยากเจอคุณเขาอยากมีอีกเขาติดใจแต่ถ้ายังไม่มีอะไรลึกซึ้งกันแปลว่าเขาก็อยากมีอยากเจอคุณมีความกระหายอยากเจอคุณไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะจิตใจคนเราย่อมมีความต้องการทางโลกเป็นธรรมดานะครับบริหารจัดการทางโลกทางธรรม balance ดีๆชีวิตมีสุขแน่นอนโอเคไปกันต่อเลยเสน่ห์แรงแน่ๆเสน่ห์แรงเกินห้ามใจจนเขาใจแทบจะขาดแล้วอยากมาเจอคุณจะแย่แล้วเอาดูกันสิ จะยังไงต่อไปคนใจดีคนน่ารักคิดถึงคุณใจแทบขาดอยากมาหาคุณแล้ว โอ้โห ในขณะที่คุณเองก็มีความสุขกายสบายใจเป็นส่วนใหญ่ ใช้ชีวิตลันลาอยู่ได้โดยไม่ค่อยจะต้องไปกังวลกับอะไรมากมายตามดวงชะตาเท่าที่เห็นตามดวงชะตาตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้เมื่อ The Fool ปรากฏออกมาผมมองว่าเป็นฝั่งคุณนะครับฝั่งคุณอันดับแรกคือฝั่งคุณที่ใช้ชีวิตค่อนข้างสบายใจไปได้เรื่อยๆวันต่อวันไม่ค่อยมีปัญหาใดๆให้ขบคิดครุ่นคิดมากมายนักต่อให้มีปัญหาใดๆคุณก็จะไม่เอามาใส่ใจให้มันเหนื่อยใจข้ามวันอะไรแบบนี้คุณเป็นคนที่จัดการบริหารจัดการปัญหาได้อย่างเก่งมากเรียกว่าคุณเข้าใจโลกเข้าใจธรรมเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆคุณจะไม่จมทุกข์นานเกินไปถ้ามีปัญหาใดคุณจะรีบแก้ไขอะไรทำนองนี้และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายลันลานี่คือตัวคุณชัดๆเลยนะครับหรือในทางกลับกันถ้าเป็นฝั่งเขาแปลว่าคุณจะได้เจอคนแบบเดียวกันคนที่มีความสบายอกสบายใจเหมือนกันต่างคนต่างมีความสบายใจซึ่งกันจึงดึงดูดกันเข้ามาให้ได้เจอกันนะครับคนลักษณะเดียวกันคนแบบเดียวกันจะดึงดูดกันเข้ามาโอเคซึ่งเป็นเรื่องดีแล้วก็มาดูกันต่อนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้ไพ่ดีๆเปิดมาน่ารักเลยทั้ง8ไม้เท้าราชาถ้วย Devil The Fool ใบต่อไปจะเป็นอะไรมาลุ้นกันนะครับ โอ้โห ราชินีไม้เท้าใบนี้ ทำนายได้หลายอย่างนะตามความหมายหน้าไพ่เอาความหมายแรกก่อนใบนี้นี่คือความสัมพันธ์นี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพเกี่ยวข้องอยู่ในสายตาผู้ใหญ่หรือมีแรงเชียร์จากคนรอบข้างก็ได้และความหมายที่2คือการงานชักนำพามาเกี่ยวข้องกันนะครับคุณอาจจะเคยเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันด้านการงานไม่ว่าจะโดยตรงโดยอ้อมก็แล้วแต่หรืออีกความหมายหนึ่งนะไพ่ทาโร่หนึ่งใบตีความได้หลายความหมายแล้วแต่บริบทอีกความหมายหนึ่งยังหมายความได้ว่าการพบปะพูดคุยการที่จะมาเจอกันครั้งนี้เร็วๆนี้ถ้าเขามาหาคุณจะนำโชคดีมาให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโชคดีด้านการงานเป็นพิเศษคนนี้นำโชคและธาตุไฟก็เด่นนะครับโอเคไปดูกันต่อเลยนะ พลังงานดีๆวันนี้นะครับ ไม่ธรรมดา โอ้โห3เหรียญสุดยอด Three of Pentacles คุณกำลังโชคดีไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ที่เรากำลังทำนายทายทักกันอยู่ตอนนี้คุณจะมีโชคดีเรื่องการงานการเงินการใช้ชีวิตส่วนตัวการเข้าสังคมด้วย3เหรียญออกมา Three of Pentacles ออกมาขนาดนี้ตำราสากลว่าไว้ทำนายตามตำราเลยว่าสังคมคุณจะกว้างขึ้นคุณจะมีมิตรภาพที่ดีมีคนใหม่ๆเข้ามาให้รู้จักซึ่งจะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตมีประโยชน์มากกว่ามีโทษเรียกว่าจะเจอคนดีเป็นส่วนใหญ่เจอคนดีเป็นส่วนใหญ่หมายความว่าอะไรเจอคนดีเป็นส่วนใหญ่หมายความว่าถ้าคุณต้องเกี่ยวข้องกับผู้คน100คนอาจจะมีคนประหลาดๆสัก 1-2 คนแต่อีก90กว่าคนล้วนดีกับคุณอะไรแบบนี้นะนี่คือความหมายของคนดีเป็นส่วนใหญ่ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีคุณทำความดีมาโดยตลอดไม่คิดคดโกงใครไม่เบียดเบียนใครคุณย่อมได้เจอผู้คนดีๆสังคมคุณจะกว้างออกไป ถ้าคุณทำงานออนไลน์ คุณทำงานออกสื่อ คุณมีโอกาสมีชื่อเสียง มีผู้ติดตามมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา เอามาไปกันต่อ พลังงานสวยงามวันนี้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โห The Hermit ความสงบเป็นสิ่งสำคัญ ความสงบเป็นสิ่งสำคัญ และราศีกันก็เด่นใบนี้นะครับ The Hermit จะบอกอะไร The Hermit บ่งบอกว่าช่วงเวลานี้ถ้าคุณเหนื่อยเกินไปพักผ่อนบ้าง หรืออีกความหมายหนึ่งนะครับตำราสากลว่าไว้ The Hermit ปรากฏหมายความว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของการปลีกวิเวกเก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อสร้างสรรค์ผลงานใดๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับตัวเองเงียบๆเพื่อสร้างสมาธิเพื่อคิดงานเพื่อเตรียมโปรเจกต์ใดๆหรือแม้แต่อีกความหมายหนึ่งนะอย่าลืมเลยนะ The Hermit นี่คือ อย่าเผลอบอกเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง ระวังความลับรั่วไหลแล้วก็ ระวังถูกก๊อปปี้ผลงานอะไรแบบนี้ถ้าคุณมีไอเดียดีๆใดๆก็แล้วแต่เก็บให้เงียบคิดโดยลำพังอย่าเล่าให้ใครฟังอย่าเล่าให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องฟัง อยู่ให้สงบเก็บตัวให้เงียบนะครับราวกับพระฤาษีนี่เลยนะประมาณนี้นะเรียกว่ายิ่งอยู่ลำพังเท่าไหร่สมาธิคุณยิ่งเกิดสมาธิมาปัญญาเกิดแบบนี้ชีวิตคุณช่วงนี้ไม่ค่อยเหมาะกับความวุ่นวายสักเท่าไหร่ถ้าคุณชอบปาร์ตี้สังสรรค์ลดได้ก็ดีประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อเลย พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีงามดีงาม โอ้โหเก้าไม้เท้า ไม่ต้องกลัวเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้า Nine of Wands งานคุณอาจจะหนักสักหน่อยช่วงนี้แต่เป็นสัญญาณที่ดีของความก้าวหน้าคุณอย่าลืมใบแรกใบแรกวันนี้มี8ไม้เท้าทั้ง8ไม้เท้าและ9ไม้เท้าออกมายืนยันว่านอกจากความสัมพันธ์ที่ดีงามแล้วชีวิตส่วนตัวคุณการงานคุณจะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำตอนนี้จะมีความก้าวหน้าแต่แน่นอนว่าความก้าวหน้าย่อมแลกมาด้วยความค่อนข้างเหนื่อยหนักพอสมควรนะครับบางทีก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจบางทีก็เหนื่อยกายผสมกันไปแต่คุณไม่ต้องกลัวผมว่าคุณเอาอยู่นะจากการที่คุณมีความสามารถในการบริหารจัดการก้าวไม้เท้าเป็นตัวแทนบ่งบอกถึงว่าช่วงนี้ถ้าคุณกังวลเรื่องใดคุณตัดความกังวลออกไปยึดเอาความจริงเป็นหลักดูหน้างานเป็นหลักว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นคุณไม่ต้องกังวลล่วงหน้า คุณทำอะไรอยู่คุณโฟกัสที่ปัจจุบันโฟกัสที่สิ่งที่ทำอยู่ณปัจจุบันเท่านั้นพอนะครับและขอยืนยันย้ำว่าใบนี้เหนื่อยแล้วดีก้าวไม้เท้าโดยปกตินะครับเป็นธรรมชาติของใบนี้คือเหนื่อยแล้วดีเหนื่อยก่อนแล้วผลดีจะตามมาทีหลังบางคนถามว่าไม่อยากเหนื่อยอยากสบายเลยได้ไหมอ้าวก็ <laughs> มันก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับนะแต่ส่วนใหญ่เราก็ต้องลงทุนลงแรงกว่าจะได้อะไรมาแม้จะดวงดีก็ไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆรอดวงแล้วมันจะดีดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกให้รีบไปขยันขันแข็งนะครับโอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คนที่คิดถึงคุณใจแทบขาด อยากจะมาหาคุณ และในขณะเดียวกันช่วงนี้ดวงคุณก็เปิดดวงคุณดีด้วย ว่ากันไปตามหน้าไพ่เลยนะครับ ไพ่ออกมายังไงเราทำนายไปอย่างนั้นเลยดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีจะหาวิธีแก้ไขให้แต่วันนี้ยังดีล้วนๆอยู่ดีล้วนๆพูดไม่ทันขาดคำเอ้ย9เหรียญ Nine of Pentacles การเงินบริบูรณ์ บอกเลยการเงินบริบูรณ์การเงินบริบูรณ์อาจจะไม่ได้หมายความว่ารวยล้นฟ้าแต่หมายความว่าคุณจะเป็นผู้ที่มีกินมีใช้ไม่ขาดมีทรัพย์ไม่ขาดมีเงินเข้ามาตลอดเวลาอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานใดอยู่ก็แล้วแต่คนค้าคนขายหายห่วงลูกค้าจะมากขึ้นแล้วก็ขายดิบขายดีแน่นอนสวนกระแสกันเลยทีเดียวส่วนคนทำงานประจำก็เรียกว่าคุณจะบริหารจัดการเงินได้อย่างชาญฉลาดเอาตัวรอดในแต่ละเดือนได้อย่างดีและเผลอๆนะครับอันนี้แนะนำเพิ่มเติมนะถ้าคุณค่อนข้างรอบคอบมากขึ้นสักหน่อยลดการตามใจตัวเองในการซื้อของ F ของแบบนี้นะคุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นด้วยนะลองทดลองดูได้หลายท่านใช้จ่ายตามใจตัวเองสักหน่อยนี้ไม่ได้ว่านะครับอันนี้แนะนำตรงๆนะเราเข้าใจได้ผมก็เป็นใครก็เป็นบางทีแหมการได้ซื้อของตามใจตัวเองให้รางวัลตัวเองมันมีความสุขนะแต่เราก็อย่าไปยึดติดความสุขกับการใช้จ่ายมากเกินไปเพราะมันเป็นแค่เพียงความเพลิดเพลินชั่วคราวเท่านั้น บริหารจัดการดีๆมีเงินเก็บได้ด้วยและทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมามีเงินไม่ขาด9เหรียญอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำแน่นอนท่านที่มีปัญหาด้านการเงินอยู่ใบนี้ยังบอกด้วยว่าปัญหามีโอกาสคลี่คลายได้เร็วๆนี้นะครับโอเคไปกันต่อเลยนะ พลังงานดีมากวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลย ยังไม่มีไพ่เสียเลยและยินดีด้วย10เหรียญคุณครับไม่ธรรมดาเมื่อกี้เพิ่งเปิด9เหรียญออกไปได้10เหรียญตามออกมาทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เพิ่มพูนทวีไม่เกินจริงตามความเชื่อนะตามความเชื่อตามตำราสากลย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ด้วยความเชื่อและตำราว่าไว้ไพ่ออกมาแบบนี้เราก็ต้องทำนายแบบนี้ว่าไปตามหน้าไพ่ทั้ง9เหรียญทั้ง10เหรียญรวยมีโอกาสรวยนะคนที่มีหนี้มีสินมีโอกาสปลดหนี้ได้คนที่สุขสบายดีอยู่แล้วมีโอกาสมั่งคั่งยิ่งขึ้นทั้ง9เหรียญทั้ง10เหรียญในด้านการเงินเป็นไพ่ที่ดีมากออกมาคู่กันขนาดนี้การเงินคุณจะดีลื่นคล่องแน่นอนอย่างน้อยที่สุดถ้ายังไม่ถึงขั้นร่ำรวยอะไรมากมายก็จะมีกินมีใช้ไม่ลำบากแบบนี้และ10เหรียญยังตีความในด้านความสัมพันธ์ได้ด้วยว่าคุณจะเจอคนที่ดี มีโอกาสเข้ามาครองคู่เข้ามาคบหานะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในเบื้องต้นและมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองอาจจะเป็นราชาถ้วยคนนี้ก็เป็นไปได้ที่เราเปิดได้ในวันนี้นะครับที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองคนรักของคุณ ไม่ว่าจะรักกันอยู่แล้วแล้วห่างหายกันไปเขาคิดถึงคุณใจแทบขาดอยากมาหาคุณหรือคนคนนี้เป็นคนที่รีรีรอรออยากมาจีบคุณเขากำลังรวบรวมความกล้ามาหาคุณก็ว่าได้แนวโน้มดีทั้งราชาถ้วยทั้ง10เหรียญ คุณจะมีความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นโอเคครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูใบส่งท้ายกันนะครับว่าวันนี้นะจะมีสิ่งใดที่ไพ่อยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่ เมื่อกี้เปิดไปครบจำนวนละเดี๋ยวมาดูใบส่งท้ายกันสักหน่อย โอ้โห มาจริงคนนี้จริงจังจริงใจมาจริงพุ่งทะยานมาแล้วอัศวินดาบคนนี้ใจร้อนรุ่มแล้วอยากมาหาคุณให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าเขามาเดี๋ยวนี้ได้เหาะมาได้เขามาแล้ว ไม่ว่าเขาจะอยู่แห่งหนตำบลใดห่างไกลใกล้ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่คนคนนี้คิดถึงคุณใจแทบขาดอยากมาหาคุณมากความอัศวินดาบพุ่งทะยานมาขนาดนี้ <laughs> ใจร้อนใช่เล่น เตรียมตัวให้ดีเร็วๆนี้อาจจะมีคนมาเซอร์ไพรส์คุณนะหรือถ้าไม่ใช่การเซอร์ไพรส์จะเป็นการนัดเจอก็ได้เช่นกันโอเคนะอีกสักใบไหม กำลังดีพลังงานกำลังสวยอีกสักใบไหมครับลองดูเผื่อไพ่อยากจะบอกโชคลาภหรือสิ่งดีๆใดๆเพิ่มเติมอีกสักใบเนาะ โอ้โอเคใบนี้พอแล้ว Temperance Balance ชีวิตให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีเองชีวิตช่วงนี้คุณเป็นช่วงดวงดีนะดวงค่อนข้างดีเลยเรียกว่าต่อให้มีอุปสรรคใดก็จะคลี่คลายปัญหาใดที่มีอยู่จะคลี่คลายชีวิตส่วนใหญ่จะมีความสุขทั้งเรื่องส่วนตัวการงานการเงินและความสัมพันธ์นะครับรับไว้เลยนะโอเคขอให้มีความสุขความเจริญนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ